วิธีการตั้งค่าการเปิดอ่านออกเสียงใน Samsung นะครับเพื่อนๆ ในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีการเปิดนะครับผมทำยังไงนะครับ ไปตั้งค่ากันตรงไหนนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาบอกวิธีนะครับผมโอเคนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีกันก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วกัน ให้เราเข้าไปที่เนี่ยครับฟันเฟืองนะครับ การตั้งค่านะครับ พอเราเข้ามาหน้านี้นะครับเพื่อนๆก็ให้เราเลื่อนขึ้นมานะครับ ไปที่เมนูนะครับ ไปที่เมนูการช่วยเหลือและการเข้าถึงนะครับ กดเข้าไปครับผม จากนั้นนะครับให้เราไปที่เมนูการโต้ตอบและความคล่องแคล่วครับ กดเข้าไปครับผม แล้วก็ให้เราไปที่เมนูนะครับ การรับและการวางสาย กดเข้าไปครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ เป็นเมนูแรกเลยนะครับ อ่านออกเสียงชื่อผู้โทรนะครับ ให้เราเปิดปุ่มนี้นะครับ แล้วก็เวลามีคนโทรเข้ามาหาเรานะครับ ผมเราตั้งชื่อไว้นะครับ โทรศัพท์ก็จะเอ่ยชื่อคนนั้นขึ้นมาให้เราได้ยินนะครับผมโอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำนะครับผมก็หวังว่านะครับคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผมโอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบแล้วครับ ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ